สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานชุดแสกนะคะ ให้มาทำเอวเป็นยางยืดนะคะ มาทำกันค่ะ เราจะวัดความยาวทั้งหมดลูกค้าต้องการให้ความยาวขึ้นประมาณ หก นิ้วนะคะ แนนก็จะมาร์กเลยค่ะ มาร์กระหว่างกลาง แนนวัดจากไหล่มาประมาณ สิบหก นิ้วนะคะ มา มาถึงเอว สิบหก นิ้วค่ะ แล้วแนนก็ขีดลงมาอีก หก นิ้วค่ะ ตามที่ลูกค้าต้องการให้ขึ้นอีก หก นิ้วนะคะ แนนก็จะขีดวัดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นแนนก็เอายางยืดมาวัดกับตัวเสื้อเลยนะคะ ลูกค้าต้องการให้เข้าไปอีกนิ้วเดียวค่ะ เย็บยางยืดติดกันค่ะ แนนจะยัดเข้าไปตรงด้านในนี้เลยนะคะ และแนนก็จะประกบตรงรอยที่เราขีดอะค่ะ ดูตามวิดีโอที่แนนทำเลยค่ะ แนนก็ใช้เข็มกัดกัดรอยขีดนะคะ ข้างล่างกับข้างบนให้ตรงกันนะคะ ก็จะทำไปรอบรอบตัวเลยละค่ะ แนนเพิ่งทำแบบนี้รอบที่สองนะคะ ครั้งแรกลูกค้าก็ให้มาแล้วหนึ่งตัวค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สองลูกค้าให้มาทำอีกค่ะ พอเสร็จ พอเสร็จแล้วนะคะ แนนก็จะมาเย็บเลยค่ะ เย็บตามรอยที่แนนขีดไว้นะคะ ตามรอยที่แนนใช้เข็มหมุดกลัดไว้อะค่ะ เวลาเย็บต้องจัดและดูให้ตรงด้วยนะคะ ข้างล่างกับข้างบน ต้องคอยดูด้วยค่ะ ทำให้ตรงกับรอยที่เราขีดไว้นะคะ เย็บ ที่แนนมาเย็บใส่ยางยืดวิธีนี้เพราะว่าลูกค้าต้องการความยาวสั้นขึ้นนะคะ แต่ว่าตัดชายไม่ได้ค่ะ ตรงนี้แนนจะเย็บขยับยางให้มาสุดตรงขอบที่แนนเย็บรอบเมื่อกี้นะคะ แล้วแนนก็ดันยางมาให้สุดเลยค่ะ แล้วก็เย็บ เย็บชิดขอบยางเลยนะคะ แต่ไม่ให้โดนยางนะคะ ตอนแรกแนนคิดว่าจะทำอีกวิธีหนึ่งคือตัดด้านบนเลย แล้วก็ทำยางยืดแล้วก็เย็บติดเอาทีหลัง แต่ทีนี้แนนจะลองเย็บดูก่อน เพราะมันเป็นผ้ายืด แนนกลัวว่าผ้าเขาจะย่น ก็เลยลองทำวิธีนี้ดูก่อน ถ้าไม่ดียังไงก็คือเลาะได้ค่ะ แต่ถ้าเราเย็บไปแล้ว แล้วเราตัดไปแล้ว แนนกลัวว่าจะแก้ไขอะไรไม่ได้อะค่ะ อาจจะต้องแยกชิ้นไป แนนก็เลยทำวิธีนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเย็บเนี่ยค่ะ ด้านบนนะคะ แนนจะพับขึ้นนะคะขอบแนนจะพับยางขึ้นมา แล้วเย็บตัวเสื้อติดกับขอบที่แนนเย็บหุ้มยางยืดเมื่อกี้ด้วยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะด้านใน แนนก็วัดได้ความยาวตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ บ๊ายบาย